โบนะ ใส่โบโบเลยครับสำหรับเช้านี้หมานหมานครับหมานหมานเจ้าละครับพี่น้องครับ มา สิบป่าคือเก่าครับ โอ้มาอย่างไรพี่น้องครับย่ำเช้าครับบุ้ยเหลืองอุยหุยเลย นี่ก็คือบรรยากาศครับ
ใสโบ
น้ำ ไหลสิดปรากฏพี่น้อง นี่ครับ เอามาเบิ่งน้ำกันครับว่า บ่าวสดใสสิได้โตว่าพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ดึงดูตั้งหลายเทื่อ พี่น้อง ไส้นี่แหละครับ ไส้ตัวบัวใหญ่ นี่พี่น้อง โอ้กินขี้รักเป็นตะนายเลยพี่น้องเนี่ย ไส้สวยอยู่ครับ ใส่น้อยๆสวยๆใส่แว่นๆครับเนี่ย นี่พี่น้อง นะครับ โอ้ใส่โบโบเลยพี่น้องครับ ครับใส่โบโบเลยครับ ใส่โบโบสวยๆเลย เอ้าครับมาอีกแล้วพี่น้อง หนึ่งผลงานครับ ใส่สวยๆครับ โอ้ลอยกินนะครับจะกินได้ยังไงพี่น้องนี่ ครับใส่สวยๆเลยครับนี่ โอ้โห โถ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  กี่กิโล
3 โล
3 โล
อืม ไซส์ใหญ่ๆสวยๆนี่
ใสใหญ่ๆสวยๆ
โบโบก็มี นี่ โบโบเลย
ใสโบนี่พ่อบ้านได้
อืม
โอ
หมาน้เนาะคนหมานเนาะ
หมาเนาะหมาเนาะ
อืม
มันครับ สำหรับมื้อนี้3 โลพี่น้อง เบาๆมันทุกเม็ดเด็ดทุกหมายต้องเหยื่อปลาดับบ่าวสดใสเด้อพี่น้องเด้อ